เอาละครับก็สวัสดีผู้ชมด้วยนะผมอยู่ผม LasNoChes ผมเราในยูเกมLeague of Legends นั่นเองนะครับวันนี้เรามีอยู่กับตัว Maokai นะครับผม Maokai นั่นเองนะครับผมก็เป็นสายอีกหนึ่งตัวนะที่ผมชอบเล่นมากนั่นเองผมสายนี้เป็นสายที่ผมชอบเล่นมากที่สุดนะ AP Tank นั่นเองนะครับผม ก็ <laughs> มันก็คล้ายๆอาโมมูนะออกของคล้ายๆกันเนี่ยลงเวทพลังชีวิตนะแล้วก็ออกแทง อะไรด้วยนะประมาณนี้นั่นเอง เป็นตัวที่ ไม่ค่อยมีคนเล่นหรือไงประมาณนั้นนะเพราะผมไม่ค่อยเจอมาเลยนะในช่วง หลายๆเดือน ประมาณสัก 3-4 เดือนจะเจอสักครั้งหนึ่งนะประมาณนี้นะ เล่นเองเลยมันก็ไม่ใช่ตัวที่เล่นยากอะไรนะก็เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูกันนะครับเอามันอย่างเดียวนะไม่ต้องหาอะไรจากสาระจากคลิปนี้นะ โอเค ลุยลุย เอา ลักออกของซับเอ้ยไม่ได้ซับดิออกของยืนเลนนะ โอ้ย มันฟื้นฟูมานาพื้นฐานบวก 25% นะเวทก็อินดี้มากนะเวท7 ไม่เป็นไร เขาจะอยู่ mid lane ไหวหรือเปล่านะเราต้องลองดูเจอกับไซล่าบ้างไซล่าหรือฟิโอล่าก็ไม่รู้นะ หรือเจอบาร์นส์ ตัวใหม่นะชื่อบาร์นส์หรือเปล่าบาร์นบาอะไรประมาณนั้นนะ ไม่รู้เหมือนกันเรียกว่าบาร์นนะ โอเค ไซล่าว่าแล้ว ไซล่างานนี้ไม่ซับนะโอ้โห เวท61เจอรักเราเวท7เข้าไปอึ้งเลย <laughs> เวทอินดี้มาก skill W นะก็อย่างที่ผมใช้ไปเมื่อกี้นะ เนี่ยเข้าไปจับอย่างนี้นะ อะไรพวกมันไม่เล็งผมเลยมันพุ่งใส่ไลเว่นอย่างเดียวเลยนะ เพราะว่าตัวผมหนากว่าไลเว่นนะ โอ้แต่ดาเลสก็แรงอยู่นะฮะ เกาะมันก็เยอะด้วย แล้วผมลัดคลิปเขาเยอะไปหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าจะใช่นะเพราะมันลัดมันไปคิวคลิปเยอะกว่าผมอีก โอเคหลังจากที่ห่างหายไปนานนะเนื่องจากติดภารกิจนิดหน่อยนะ ซ้อมดนตรีบาบาประมาณนั้นนะ โอมา อู้เจ็บ ใจเย็นไลเวน ฟิโอล่ามันจะพุ่งมาผมด้วยเนี่ย ถ้าพุ่งมาเราก็ล็อกแค่นั้นแหละ โอ้ยอย่างแรง ปั่นทีอย่างแรง เมื่อกี้ใส่อีกไนไปดาเลียนไม่ตายด้วยนะเอาตายแล้ว skill E ได้แล้วโยนไป ระเบิดโยนไปแล้วจะระเบิดนะ skill มันนี่ก็เวทหมดเลยนะ ulti ก็เวท เราจะหลอกดักอยู่ตรงนี้ได้ไหม เอามันเห็นมันมีหวานไหม โอ้กำตายซะงั้น โอ้ไม่เป็นไรนี่ครับ item อย่างแรกก็คือ Lord of Age นะครับผมก็เป็น item เวทพลังชีวิตนะฮะ โอเคพลังเวทแรงเลือดจะได้เยอะจะได้ถึกนะครับ โอเคดูเลนกลางหน่อย อ๋อรัก mana หมดอ๋อถึงงี้ฮะถึงได้ซื้อไอ้นี่มา2อัน mana เพิ่มไวนะครับใช้ได้จะได้ ไซล่าเราก็ดอริลิง3 ต่อ 5 วิ เป็นบวก 50% นะเพราะว่าอย่างละ25ก็ซื้อมา2อันนั่นเอง ตัวใหม่ก็ เวท68ไม่ธรรมดา รักมันเอารูมาผิดหรือเปล่า ผมนี่ damage ไม่แรงเลยนะ อัพ skill ไหนดี skill Q ละเป็นหลัก แรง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  โอ้ยไม่แรงจังโอ้โหเฟล่า อะไรอ่ะนี่ก็ป้อมเราแล้วจะให้หนีไปไหนอีกอะ ไลเว่นตัว damage ใจเย็น ตามไม่ทันเนี่ยเดินไม่ทันนะ ไซล่าตรงกลางหายหวานแป๊บ หวานตรงนี้ก็ดีหนู
This life was not meant to be.
ยังไง ดาเลียนไม่กลับบ้านด้วย
You should not defy nature.
อะไรอะไรดาเลียสว้าวนะ อ้าว มันเปิด skill W อยู่แต่ผมไปตีมันผมเลยเจ็บเองนะ
You have slain an enemy.
โห
Double kill.
double kill เลยกันเลยทีเดียวนะ
An ally has been slain.
ต้อง RIP ฟิโอล่าด้วยนะ เอ้ย ไม่ใช่ฟิโอล่า ริเวนไลเวนของเรานั่นเอง ไลเวนของเราได้เจาะเกาะแล้ว
This misuse of magic.
มันเล่นยากเหรอตัวนี้ผมก็ว่าไม่ยากนะ ก็แค่เน้นๆว่า stun มันแล้วก็ใส่ skill อะไรประมาณนั้นนะผมว่าหนุกดีนะตัวนี้ ลองซื้อมาเล่นกันได้ท่านผู้ชม ใครที่อยากเล่น LL กับผมก็ add มาได้เลยนะครับเนี่ยตามชื่อนี้เลยนะครับ LasNoChes นั่นเอง Facebook ก็ชื่อนี้เช่นเดียวกันนะครับ
An ally has been slain.
อ้าวกำ ดันลึกไป
Enemy double kill.
ใส่ลาเล่น mid lane เล่นเวทด้วย มันไม่ได้ sup นะจ๊ะ
An enemy has been slain.
เฮ้ยมาน้ำหมดแย่แล้ว เฮ้ย ตายแล้ว
You have been slain.
โอ้ เอาไม่ได้ มันได้อย่างนี้เนี่ยครับ
An ally has been slain.
มันจะทำอะไรของมันเนี่ย มันจะบวกหรือมันจะคิวหรือมันจะหนีหรือมันจะยังไง โอ้ <laughs> กว่าจะเดินถึงนี้ป้อมคงไม่รอดนะ เจอดาเลียส ฟิโอล่าเปิดสกิลอีตีป้อมก็น่าจะแตกแล้วนะ แตกแล้ว
Your turret has been destroyed.
เอ้า ไม่ตายทั้งคู่เลย
Return me to the forest.
อะไรวะเนี่ย เราจะไม่หนี เราจะไม่ไปเลนอื่น เอาให้แตกเลยนะป้อมเนี่ย มันจะได้ไม่ไปเลนอื่น
An enemy has been slain.
บอกเลยเดี๋ยวพี่แทงให้หนู เยี่ยม
Punish their
ตายไหมเนี่ย
I would end this burden,
ไม่น่าตายเสียถอยเลย
but it always returns.
โอเคกลับแป๊บ ยังไม่ได้ของอยู่เนี่ย ยังนะ อ๋อ พอแล้ว มาตรงนี้ไม่น่าปลอดภัย ของฝาก
To rest.
เฟียล่ามีดูดเลือดนะครับนะเลือดเด้งอย่างเยอะเลย โอเค
Once had peace.
ไปลุย อันนี้ก็สปิริตวิสาดอ่านถูกหรือเปล่าวะ ก็ เป็นพลังชีวิตบวก400ต้านทานเวท แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิต แล้วก็ลด cooldown ผมว่าเดี๋ยวผมจะออกสปิริตด้วยแหละ ไอ้เกาะเมื่อกี้
End this burden,
มีใครเอาบูไปยัง
always returns.
อัตติมัน cooldown 40ไว้เองนะฮะ ไม่เป็นไรหรอก
Enemy killing spree.
ไซล่าเกิดไหมเนี่ย โยกแก๊งอย่างเดียวเนี่ย
Defy nature.
เฮ้ย
Your turret has been destroyed. Slain an enemy.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
End this misuse of magic.
โอ้ยเยอะเยอะเยอะ เฮ้ย อ้าวตอนยากเอ้ยไม่ใช่ตอนยากอันติมันนะ
Has been slain.
ถือว่าใช้ได้ อันนี้ก็ Out of Age นะแชมเปี้ยนคุณจะได้รับพลังชีวิต 20 โอ้ยอ้าวใครมาบัง เมื่อไอ้นี่นะผ่านไป 1 นาทีนะ ก็จะเพิ่มขึ้นมา บวก 2 นะ ก็คือ 10 นาทีผ่านไปก็จะบวก
I cannot control.
20 มานาพลังชีวิตเท่าไหร่วะเนี่ย อ๋อ มานาบวก 200 โอ้ งงแป๊บ <laughs> ไม่รู้อะเดี๋ยวพอครบ เดี๋ยวจะบอกนะว่าบวกอะไรเท่าไหร่มั้ง อันเต็มมาคูดาวไวนะ ก็ เฮ้ย เดินเร็วๆ อ้าว บักยังไงพวก
Ally has been slain. An enemy has been slain.
โอ้ตายแล้วพอแล้ว โอ้จบอย่างนี้
You have been slain.
มันเยอะเกินถอยเถอะ พลังชีวิตจะบวก200นะครับ มานาก็จะบวก200พลังเวทก็จะบวก20นะฮะเมื่อผ่านไป10นาที ตอนนี้ผ่านไป1นาทีแล้วนะครับเนี่ยจะมีแต้มสะสมอยู่ตรงนี้
I would end this burden.
Your turret has been destroyed.
It always returns.
ป้อมกลางป้อมล่างเรายังไม่ได้เลย
To rest, if only I could.
ผมก็งงกับธนูเป็นเหมือนกันนะครับเนี่ย ตกลงธนูเมื่อกี้ของเราใช่ไหม
This power
แล้วอันติเราคูลดาว40 วิอยู่แล้ว
I cannot control.
อ๋อธนูของฝั่งเราจะเป็นธนูคลาสสิกธนูฝั่งมันนี่ skin นะ
Rampage.
ยังโห เอ้า แล้วอันนี้ทำไมเป็นมุกตรงนั้น ไม่รู้เหมือนกันนะ
Your team has destroyed a turret. Ally has been slain.
มันบั๊กหรือยังไง ผมก็ไม่เล่นตัวนี้นานเหมือนกัน
An ally has been slain. You have slain an enemy.
ไม่รอด
Enemy double kill.
Enemy double kill ออกนี่เลย อันนี้มันชิ้นใหม่หรือไงเนี่ย มันก็เหมือนมันเป็นไอเทมย่อยของคนมีไฟนะ เราต้องออก คิว5ตาย5ช่วยเหลือก็5นี่มันเลขตอง5นี่ว่ะหวยออกนะ555โอ้อย่างแรง รักเวทเท่าไหร่แล้ว133แล้วนะจากเวท7นะฮะก็ถูกเอ้าแล้วทำไมผมมันเป็น <laughs> อย่างนี้เนี่ยมันเป็นอะไรมันไม่ช่างมันนะ อันตีแล้วกูดาวเสร็จแล้วด้วย ไซร่าสกิน อย่างสวย
I will punish.
อย่างสวยปิ้งเก สวย แง่เจ็บเจ็บดิป้อมตีเจ็บเนี่ย เฮ้ยอย่าโดนตัดอ้าว
Slain.
โดนไซล่าซะงั้น
An enemy has been slain.
นี่เลย
Ally has been slain.
กำ รักมานานยังเหลืออยู่เยอะ ฝั่งมันนี่แบบว่ามีตัว skill หมูทั้งนั้นเลยนะครับอย่างไซล่าเฟียล่า แต่นะ skill มันใช้ได้
Killing spree.
นั่นแหละ เคลียร์ล่างด้วยจ้า
I would end this
ระวังจ้าอย่าเพิ่งหิวจ้า บนดัน
There is no
ให้ไลเวทไปคนเดียวแล้วกัน
An enemy has been slain.
จ้าอย่างโหดไลเว่นก็เอ้ย ผมว่าคงไหวนะจ๊ะ กำ
An ally has been slain.
ไม่รอด
An enemy has been slain.
ไปไหนพวก
An enemy has been slain.
เอานี่เดี๋ยวพวก สาแทงป้อมให้ โดยหวังแอสซิสต์ โอ้ย อ้าว ตาย
You have slain an enemy.
เอ้า ยังไม่ตาย
Your team has destroyed a turret.
รู้สึกว่าทีมนี่ work มากนะ ทีม work มาก จังหวะนี้ ได้ของแล้ว ต่อไปออกอันนี้แล้วกันนะ เนี่ยแหละ ไอเนี่ย ไอเทมจำเป็นเนี่ย ได้คนมีไฟแล้ว อ้าว ชนะแล้ว กำตอนนี้ก็ <laughs> ไม่มีอะไรมากนะ โอ้ เล่นขำๆไปงั้นแหละนะครับ เจอกัน part หน้าผมสำหรับ part นี้สวัสดีครับ อย่าลืม add เฟซมาเล่นกันได้นะครับ LasNoChes ผมชื่อ L ก็ชื่อนี้นะ โอเค บ๊ายบาย